นี่เราจะไปชวนเขามาอยู่ในค่ายลงทุนให้เขาไหม
อ๋อจริงๆค่ายเขาก็เป็นธุรกิจครัวเรือนนี่แหละครับ
<laughs>
พีพีกฤษฏ์กับ Billkin Entertainment ที่จริงมีทีมงานเดียวกันครับ
เป็นทีมงาน
<laughs>
คืออาร์ตวง artwork ไม่
แย่งมาไม่ได้เหรอคนนึงแย่งมาอยู่ในค่ายเราไม่ได้เหรอ
อย่าเลยครับ จริงๆจริงๆอ่ะมีมี
<laughs>
option นี้เหมือนกันนะตอนแรกที่เราจะอยู่ค่ายเดียวกันเลย
ครับ
คือตอนแรกตั้งใจว่าเราจะจดบริษัทเดียวกันไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ่า
แต่คิดไปคิดมาพอจดบริษัทแล้วอยู่หลายคนอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่า เราก็มันเราเรากลัวว่าเราจะไปติดปัญหาหมายความว่าเราแต่ว่าเราคุยเรื่องนี้เราเข้าใจกันนะเรากลัวเราจะติดปัญหาเรื่องอิสรภาพเหมือนกันว่าสมมุติว่า
อืมครับ
ลงขันกัน ในฐานะผู้ลงทุนต้องทำ เอ็ม วี เท่านี้คนหนึ่งรู้สึกว่าโอ้โหทำไมทำเยอะจังเพลงนี้ไม่ใช่เพลงฉันนี่มันแบบอันนี้อันนี้แบบมันไม่ได้เกิดขึ้นนะแต่หมายถึงว่าสมมุติสมมุติว่ามันอาจจะเกิดขึ้นอะไรเงี้ย
อ่า โอเคโอเคโอเค
ในการทำงานศิลปินเราไม่อยากให้อะไรมาเป็น limitation ของของกันและกันอะไรเงี้ยผมไม่อยากจะไปขัดเขาแต่หมายถึงว่า
อืม
แต่ถ้าแต่ถ้าหมายถึงว่าผมต้องลงทุนกับสิ่งนั้นด้วยแล้วผมไม่เห็นด้วยผมก็ต้องพูด
เหมือนบิลกินเขาจะเก่งใน part เอ่อการแบบการดูแลแบบจัดการเรื่องเงินเรื่องบัญชีอะไรเงี้ยบิลกินเขาจะเก่งกว่าพี่
อ่า อืม
เขาก็จะคอยแนะนำตลอดว่าอา you you ลองเอาตรงนี้สิตอนนี้ยังไม่มีงานอันนี้ you ลองโยกนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ไหมแล้วค่อยแบบอ่ะเดี๋ยวฝั่งนี้ฉัน
อ่า
support ให้เอง
อ่า
แล้วแล้วค่อยพอมีเธอเรามีงานพร้อมกันอะไรเงี้ยเธอก็ค่อยแบบ จ่ายพออะไรอย่างเงี้ยครับผมเป็น
อ่าอ่าอ่า
detail เล็กๆในเรื่องแบบบัญชีอะไรอย่างงี้มากกว่าครับ
อืม
อ่า
แต่ผมรู้สึกว่า
โอเค
ผมไม่อยากจะไปขัดอิสรภาพเขาเช่นกันเขาก็ไม่อยากมาขัดอิสรภาพผมสุดท้ายเราเลยทำ บริษัทคนละบริษัทกัน ที่ ใช้ทีมงาน เดียวกัน
<laughs>
ว่าด้วยเรื่องลิขสิทธิ์เพลงด้วยเรื่องงานเดี๋ยวรับเงินเรารู้สึกว่า separate ไปเลยดีกว่ามันมันง่ายต่อการการบริหารจัดการมากกว่าอะไรเงี้ยแต่ทีมที่เป็น
โอเค จะง่ายกว่า โอเค
core ของเราคือทีมเดียวกัน
ทีมเดิม ทีมเดียวกัน
ค่ะใช่ครับ
<laughs> ต่างกันแค่ ผู้บริหารในห้างแต่ให้ตายห้างกับศิลปิน
ต่างกันแค่ผู้ถือหุ้นครับ
อ่าโอเค <laughs>
ต่างกันแค่ผู้ถือหุ้น